ใครที่อยู่คอนโดหรืออยู่บ้านเนี่ยให้เสริมด้วยต้นไม้และน้ำลายเซ็นวันนี้ไม่มีเรื่องราวของภูตผีปีศาจไม่มีค่ะเพราะอาจารย์ไม่มีเรื่องภูตผีปีศาจใดๆทั้งสิ้นก็ต้องบอกยินดีต้อนรับมหาเศรษฐีทุกท่านใครรับเป็นมหาเศรษฐีเสียงปรบมือค่ะ ใครที่อยู่คอนโดหรืออยู่บ้านเนี่ยให้เสริมด้วยต้นไม้และน้ำให้กับบ้านเพื่อเสริมล้อไปกับปีมะโรงใครทำธุรกิจการค้าต้องการกำไรต้องการผลเนี่ยให้หาต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลและออกทั้งปีมีต้นอะไรบ้างทราบไหมคะผลิดอกออกผลออกทั้งปีต้นส้ม ต้นส้มเนี่ยจะโดนแดดอยู่ตลอดเวลาวางไว้หน้าบ้านฝั่งซ้ายมือได้ต้นส้มคนจีนมีความรู้สึกว่าเป็นต้นแห่งโชคลาภเป็นต้นแห่งการเงินที่ดีดังนั้นใครทำธุรกิจการค้าแนะนำให้ปลูกต้นส้มฝั่งซ้ายมือหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาไฟซ้ายน้ำนะคะแล้วก็ ให้หาต้นไม้ที่ออกดอกทั้งปีคือชวนชม ชวนชมเนี่ยก็จะออกดอกทั้งปีค่ะส้มกับชวนชมปลูกกันฝั่งซ้ายมือนะคะแล้วหาน้ำมาเสริมหน่อยจัดแบบนี้ในส่วนของบ้านจะเสริมความเป็นมงคลถือว่าดีค่ะถ้าในกรณีหาแบบนี้ที่สมมติโต๊ะทำงานนะโอเคเปิดประตูเข้ามาเจอโต๊ะทำงาน
ดูเมนูให้หน่อยดิ
หันหน้าเข้าโต๊ะทำงานขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำฝั่งขวาเนี่ยค่ะอาจจะหาไฟมาเสริมหน่อยหาโคมไฟเก๋ๆถ้าวางไว้หลังห้องได้ควรจะวางไว้หลังห้องเพื่อกระตุ้นดวงตาให้มันมีความรู้สึกสว่างขึ้นฝั่งขวามือหรือถ้าเกิดว่าเราหาไฟที่เป็นดวงไม่ได้ให้มาวางโคมไฟเล็กๆบนโต๊ะในฝั่งขวามือฝั่งซ้ายเนี่ยให้ปลูกต้นพลูด่างเปรียบเสมือนน้ำหาน้ำกับไฟมา balance กันขวาไฟซ้ายน้ำในโต๊ะถือว่าจะเสริมความเป็นมงคล ลายเซ็นวันนี้ไม่มีเรื่องราวของภูตผีปีศาจไม่มีค่ะเพราะอาจารย์ไม่มีเรื่องภูตผีปีศาจใดๆทั้งสิ้นลายเซ็นคือ subconscious คือจิตใต้สำนึกนะคะ ลักษณะลายเส้นมีด้วยกัน3แบบค่ะแบบที่1แบบที่2แบบที่3ลักษณะลายเส้นแบบไหนเป็นคนเครียดสุดคะ เพราะอะไรอ่ะ เราเห็นจากตรงเนี้ยเพราะมันวนแล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมการวนแบบเนี้ยคนคิดอะไรอยู่ถึงเขียนแบบนี้ถูกปะ ทำไมเขาคิดอะไรทำไมเขาถึงเซ็นแบบนี้ทำไมถึงมีความยุ่งเหยิงแบบนี้ทำไมเราคิดว่าลายเซ็นแบบที่หนึ่งหรือลักษณะลายเซ็นแบบที่หนึ่งมีความยุ่งเหยิง คุณถามคุณจินตนาการจากอะไรคุณรู้ไหม จินตนาการจากสิ่งที่มันเทียบว่ามันคือรู้สึกอะไรรู้ไหมจากทะเล คุณเห็นคลื่นไหม คลื่นเวลากระแสคลื่นแรงมันเป็นแบบนี้คนเราโดยส่วนใหญ่ memory จากคลื่น จากสิ่งที่เห็นถูกไหมฮะดังนั้นลายเซ็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอยู่จิตใต้สำนึกอะมันสามารถเห็นพฤติกรรมได้ดิฉันถามนิดนึงค่ะระหว่างโหงวเฮ้งกับลายเซ็น อะไรที่อ่านง่ายสุด โหงวเฮ้งเดี๋ยวนี้เกาหลีหมดแล้ว คุณพี่ขาอ่านยากมาก <laughs> คือโหงวเฮ้งปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการแต่งเติมอ่ะมันเลยทำให้โหงวเฮ้งเนี่ย มันดูยากขึ้นการคัดคนโดยโหงวเฮ้งยากขึ้นแต่ย้อนกลับไปในสมัย30 ปีที่แล้วยังใช้ได้อยู่นะคะแต่เรื่องของลายเส้นเนี่ยหลอกกันไม่ได้ วิธีเขียนของคนต่อเคยสังเกตไหมว่า เวลาเราพยายามจะฝึกเขียนบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ยเราฝึกได้แค่ประมาณไม่ถึง1 นาที ก็จะแนะนำให้การเซ็นโดยส่วนใหญ่มีภาวะนิ่งแบบนี้ชีวิตไม่รุ่งเรืองเลย แต่เมื่อครู่ที่เดิน survey ทั้งหมดกอไก่บางคนเป็นแบบนี้ โอเคบางคนเป็นแบบนี้ แล้วบางคนก็เป็นแบบนี้สมมตินะโอเคแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สาม คุณลองดูหน่อยสิคะคุณว่ากอไก่แบบที่หนึ่งคุณลองทำนายแทนดิฉันกอไก่แบบที่หนึ่งอารมณ์เป็นยังไง เหี่ยว ใครอ่ะคุณพี่ มันเหี่ยวค่ะ กอไก่แบบที่หนึ่งคุณรู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึกคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนที่เขียนกอไก่แบบนี้ได้เนี่ยอารมณ์เขาเป็นยังไง ซึมเศร้าไหม ซึมเศร้าห่อเหี่ยวมีความรู้สึกว่าการที่เขาเขียนแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีวิธีคิดยังไงบางอย่างให้มีความรู้สึกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในกอไก่แบบนี้นะคะลักษณะกอไก่เหลือที่เหลือเนี่ยกอไก่แบบไหนเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างคะ เขาเขียนแบบไหน เขียนแบบกว้างใช้กว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้คือเป็นคนใจใหญ่ใจโตโดยส่วนใหญ่นะคะเขาบอกคนเขียนแบบที่สองเป็นคนใจดีเพราะโดยส่วนใหญ่ไม่มีเขี้ยวเล็บเห็นไหมแต่มีความใจใหญ่นะคะถือว่าดี แบบที่สามมีความเหลี่ยม มีความเหลี่ยมแต่ชีวิตโดดเดี่ยวนะเส้นแบบนี้เห็นไหมกอไก่บ่งบอกอะไรได้หลายสิ่งอย่างที่ดิฉันบอก ลักษณะลายเซ็นแบบนี้อาจารย์ขออนุญาตนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าด้วยตัวลายเซ็นเองเนี่ยแอบมีความยุ่งเหยิงอาจารย์จะวิเคราะห์บางๆเนาะไม่วิเคราะห์แบบหนักไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกใจเกินไปค่ะพวกนี้ค่ะลักษณะลายเส้นแบบนี้มันมีความยุ่งเหยิงอยู่ไม่กี่จุดจุดหนึ่งสองจุดเส้นแบบนี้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 ที่เราเห็นเส้นนี้คือเส้นอุปสรรคหมดเลยคือชีวิตเขาดีมากเลยนะชีวิตเขามาดีค่ะแต่บังเอิญ3จุดในชีวิตที่เขาเจอในลักษณะของชีวิตที่เจออุปสรรคเนี่ยถึง3ครั้งด้วยกัน แต่ปัจจุบันเขาดีค่ะไม่ได้แย่แต่หมายว่ามันมีความเว้นว่างกับการเส้นขีดเส้นแบบนี้อาจารย์แนะนำให้ขีดตัดแบบนี้ค่ะการขีดตัดแบบนี้เนี่ยถ้ากับชีวิตเราเองเนี่ยมันเหมือนเกือบจะแต่ไม่สุดนะมันเหมือนจะไปได้สุดแต่มันไม่สุดมันเหมือนไม่รู้ติดอะไรสักอย่างเนี่ย ปรับลายเซ็นสักหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีนะคะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
เป็นหนึ่ง